ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ All New ครับ Yamaha NMAX นะครับก็วันนี้ติดตั้งครับสองรายการคือไฟหรี่เลี้ยวด้านหน้าครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวหลัง แอล อี ดี นะครับก็ซึ่งของเดิมด้านหน้านะครับจะเป็น แค่หลอดไส้นะครับจะไม่มีไฟหรี่ในตัวไฟเลี้ยวนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับแต่อันนี้เราเป็นทำวงจรแล้วก็เป็นเป็นหลอด แอล อี ดี ด้วยนะครับ ก็จะเปลี่ยนเอ่อเมื่อเปิดกุญแจมาจะติดเป็นไฟหรี่เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดกุญแจครับ ครับ อันนี้เป็นลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะครับ ให้ดูหลายๆมุมนะครับว่าสว่างชัดเจนแน่นอนครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ เพิ่มมิติตัวรถครับในการมองเห็นจากผู้อื่นนะครับให้เราเห็นตัวรถชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ ครับให้ดูหลายๆมุมนะครับ ชัดเจนแน่นอนครับ เมื่อทำการปิดไฟเลี้ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นไฟหรี่สีขาวเหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ไฟผ่าหมากที่รถก็ยังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ โอเคแล้วมาดูด้านหลังครับด้านหลังเปลี่ยน จากหลอดไฟไฟเลี้ยวครับ ของเดิมเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยจะเป็นหลอดไส้นะครับจะค่อนข้างกินไฟนะครับ แล้วก็อันนี้เราเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ครับจะประหยัดไฟมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้แสงสว่างที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เปิดให้ดูนะครับ ครับให้ดูหลายๆมุมนะว่า ชัดเจนแน่นอนครับ โอ้แล้วก็ดูไฟผ่าหมากครับ โอเคครับก็เรียบร้อยครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถาม เข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับจะเป็น NMAX ตัวเก่าตัวแรกหรือว่าตัว สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับทำได้ทุกตัวทุกรุ่นนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ